ซึ่งสะดวกแล้วก็ปลอดภัยไม่ล้มเพราะว่ามีสามล้อ อ๋อเพราะว่าพี่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเพื่อนๆเลยแนะนำให้ขับรถไฟฟ้าซึ่งสะดวกแล้วก็ปลอดภัยไม่ล้มเพราะว่ามีสามล้อ ช่วงเช้าพาลูกไปโรงเรียนแล้วก็สายๆพี่ก็ไปตลาด ซึ่งไปตลาดก็ทั้งสะดวกขับซอกแซกได้แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมีที่ใส่ของด้วย สะดวกสบายประหยัดเวลา